เมนูยอดฮิตจากอนิเมะหลายเรื่องไม่ว่าจะเรื่องไหนก็ต้องมีอย่างแน่นอนและเป็นของโปรดของบ้านผมเลยนั่นก็คือแฮมเบอร์กครับ ซึ่งวัตถุดิบวันนี้นะครับก็จะมีเป็นตัวของไข่ครับแล้วก็จะมีตัวของชีสซึ่งเอามาทำเป็นตัวของไส้แฮมเบิร์กนะแล้วก็จะมีตัวของเนื้อวัวบดครับแล้วก็เนื้อหมูบดนะเพราะว่าจะผสมกันทั้งสองอย่างแล้วก็จะมีตัวนี้ครับ ตัวผงปรุงรสของเราที่เอาไว้ปรุงสเต็กโดยเฉพาะก็คือมีทั้งเกลือแล้วก็มีทั้งพริกไทยในอย่างเดียวครับแล้วก็อย่างสุดท้ายครับก็คือหัวหอมครับส่วนใครครับที่อยากกินน้ำเย็นๆเนี่ยก็นี่เลยครับแก้วเก็บความเย็นซิลเลอร์ซึ่งอย่างแรกนะครับเราจะซอยเป็นลูกเต๋าลูกเล็กๆนะทุกคน อัตราส่วนนะครับเราจะใช้เป็นตัวของเนื้อหมูนะครับประมาณ 40% แล้วก็เนื้อวัวนะครับอีกประมาณ 60%
แต่ถ้าเกิดใครอยากกินเนื้อวัวเยอะหน่อยก็ใส่เนื้อวัวเพิ่มไปได้ลดหมูได้อันนี้แล้วแต่
ใช่ เราสามารถใส่เป็นเนื้อหมูเนี่ยลดเป็น30นะแล้วก็เนื้อวัวเนี่ยเพิ่มเป็น70ได้เหมือนกัน
แล้วรู้ป่ะทำไมต้องใส่เนื้อหมู
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเนื้อหมูมีไขมันเยอะกว่าเนื้อวัวแล้วเวลาแบบกินแล้วมันจะแบบชุ่มฉ่ำมันจะเด้งเด้งดึงๆด้วยไง ป้าแต่ก่อนป้าจะใช้เนื้อวัวล้วนทำใช่ป่ะแล้วปัญหาของมันคือแบบมันจะแห้งๆมันจะไม่ฉ่ำ แต่ถ้าผสมเนื้อหมูมันก็จะฉ่ำขึ้นเนาะ
เดี๋ยวเรานะครับจะเอาหอมเนี่ยไปผัดกับเนยนะซึ่งแนะนำให้ใช้ไฟอ่อนนะครับไม่งั้นเนี่ยมันจะไหม้ไวมากเลย โอเค แล้วก็เราจะใส่หอมลงไปเลยนะครับ
ผัดจนสีน้ำตาลแบบนี้ได้ละ
โอเคครับผัดจนเริ่มมีสีน้ำตาลแบบนี้ก็ถือว่าได้แล้วครับ โอเคครับเสร็จแล้วนะครับก็ทำการ เทตัวของนี่เลยหัวหอมที่เราไปผัดมานะครับให้เรียบร้อย แล้วทีนี้เราก็จะใช้เป็นตัวของไข่ดิบนะทุกคนเดี๋ยวก็ตอกลงไปเลยนะ ซึ่ง3ฟองนะครับใส่ลงไปเป็นการเพิ่มโปรตีนแล้วก็ทำให้เวลาเราปั้นเนี่ยมันง่ายขึ้นด้วยเพราะมันจะได้เหนียวนะทุกคน
เราต้องเพิ่มโปรตีนอีกเหรอ
นี่แหละเพิ่มโปรตีนเข้าไปเยอะๆ
นี่โปรตีนในโปรตีนเลยนะเนี่ย
<laughs> ทีนี้นะครับเราก็จะใช้เป็นตัวของช้อนคลุกนะครับเพราะอะไรเพราะมันร้อนครับ <laughs> ทีนี้นะครับระหว่างที่เราคลุกอยู่เราก็จะปรุงด้วยตัวเกลือพริกไทยนะครับนี่นะเป็นตัวผงปรุงรสของเราแล้วก็ตัวนี้นะครับมีกระเทียมด้วยนะมันทำให้หอมขึ้นไปอีกแล้วทุกคน ทีนี้นะครับเราก็คลุกให้เข้ากันแล้วก็เดี๋ยวเราจะเริ่มปั้นเป็นก้อนได้เลย ทีนี้สูตรนี้ผมจะมีการใส่ชีสลงไปด้วยนะก็แปะลงไปเลยแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเราก็ต้องเอามาปิดด้วยนะก็อย่าลืมเป็นห่วงเรื่องความหนาด้วยนะทุกคนเพราะว่าถ้ามันหนามากๆเนี่ยมันก็จะสุกยากนะ โอเคครับเสร็จแล้วครับหนึ่งก้อนของเราทีนี้ก็ทำให้หมด เฮ้ย เฮ้ ครับเราก็ทำการตั้งไฟกับเนยให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะเอาตะหลิวนะครับตักนะครับแล้วก็วางลงไปเลย ซึ่งนะครับเราจะใช้เป็นวิธีแบบอบนะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันก็จะสุกค่อนข้างยากเลยฮะ พอเริ่มสุกนะครับหรือผิวเริ่มสวยเนี่ยถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องผิวก็เอาให้มันสุกก็พอนะเดี๋ยวเราจะลดเป็นไฟอ่อนแล้วก็รอมันอีกสักพักเลยให้ดูนะครับเมื่อด้านล่างเนี่ยผิวมันเริ่มเป็นสีน้ำตาลเนี่ยให้เราพลิกนะครับได้เลย เบอร์เกอร์ทำเองเนี่ยเราก็จะได้แบบเนื้อหนาพรีเมียมตามใจชอบ ตอนนี้ได้แล้วครับเรียบร้อยนะ คือแบบมันชีสมันทะลักถลายออกมาแล้วเลยตอนนี้
โหน่ากินมากอ่ะ
ใช่เนี่ยเดี๋ยวมีซอสราดเข้าไปอีก
เนื้อแบบหนานิ้วนึงอ่ะ
บอกเลยอิ่มโอเคมากินกันเลยมาทุกคน ฟึบฟึบ ฟึบ ฟึบ ว้า
เอาแล้วหันด้านนี้ใครจะไปเห็นแล้ว
ลืมนี่
โอ้โห
อันนี้อาจจะอันนี้ชีสมันละลายนะทุกคนแต่ว่าก็มันจะแล้วแต่ชีสที่เราใช้นะว่ามันจะแบบเยอะมากแค่ไหนนะทุกคน
อันนี้ถ้าเป็นมัสซาเรลล่ามันก็จะเยิ้มกว่านี้เนาะอันนี้เราใช้เป็นพวก่แบบชีส
ใช
ทำแบบ อะไรนะแซนด์วิชธรรมดา
ใช่มันก็จะไม่ได้เยอะมากนะ
เนี่ย
บอกเลยอันเนี้ย ผมแนะนำให้คนทำมันอร่อยมากเลยอะ
เบอร์เกอร์แน่นๆปกติ Bossa เป็นคนไม่กินเบอร์เกอร์
ไม่กินเลยแล้วก็ มันหนึ่งคือสาเหตุบางทีคือมันให้เนื้อน้อยแล้วก็ผมไม่ชอบกินแป้ง ได้นะแต่ว่าบางทีเนื้อเบอร์เกอร์มันอร่อย แต่เราจะสั่งแค่เนื้อมันก็ไม่ได้ถูกไหม <laughs> ถ้าจะสั่งมาแล้วก็เอาเนื้อออกแล้วเอาอย่างอื่นให้คนอื่นก็มันก็ไม่ได้เราก็เลยทำเองซะเลย ซึ่งมันก็ ออกมาหน้าตาดูดีเลยนะแล้วผมจะบอกว่าซอสอันนี้เนี่ยคือเราจะใช้อะไรราดก็ได้เป็นซอสญี่ปุ่นก็ได้ซอสที่เราทำเองก็ได้หรือว่าจะเป็นซอสมะเขือเทศมันก็ทำได้หมดเลยนะทุกคน
ถ้าเดี๋ยวนะร้านสเต็กชื่อว่าอะไรนะลืม
<laughs>
ถ้าเป็นซิสเลอร์เขาก็จะชื่อว่าสเต็กเนื้อบดเทริยากิ เขาจะใส่หอมเจียวด้วย อ้าวเราไม่ลองกินกับอย่างอื่นเหรอ เอาอันนี้เพียวๆเลยเหรอ
มันอร่อยนะ <laughs> โอเค ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe หรือติดตามนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากได้วัตถุดิบหรือ แก้วน้ำอันนี้นะก็อยู่ในตะกร้าเลยไปกดกันได้เลยนะคนก็ วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย